ทางอีสานกฐินตกหลายวัดเลย และที่ได้มานี่ได้จากสายบุญของหลวงพ่อธัมมชโย ชาวบ้านแต่ละบ้านที่มาทอดกฐินจะมากก็แค่หลักหมื่นพอกฐินหลวงพ่อไปช่วยจะได้ทนุบำรุงในพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อไป
ก็มีความปลื้มปิติใจนะคะ ที่ได้ทราบโครงการกฐิน 30,000 วัด ได้ไปติดต่อประสานงานวัดต่างๆ ที่อยู่ในอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี แล้วก็แต่ละวัดต้องมีพระอยู่จำพรรษาณอาวาสแห่งนั้นครบ 5 รูปขึ้นไป อันนี้เป็นสิ่งที่ยากมากเลย บางวัดมี 4 รูปก่อนยังไม่เข้าพรรษานะคะ ก็เลยบอกท่านว่าพระอาจารย์คะรบกวนพระอาจารย์ช่วยจัดบวชให้ครบ 5 รูปได้ไหมเพื่อที่จะรองรับกฐินจะมีกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยเกิดขึ้น เป็นกฐิน 80 ปีของหลวงพ่อธัมมชโย ที่ท่านอยากจะได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ อาทิตย์หนึ่งค่ะ ท่านโทรกลับมา โยม วัดอาตมาครบ 5 รูปแล้วนะ โอ้โหแบบมันเหมือนกับเราอะได้เป็นคนที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจริง ๆ ค่ะ ท่านก็หาจัดบวชจนครบ 5 รูป ท่านก็พยายามเต็มที่เต็มกำลังของท่าน ท่านก็หามาได้ แล้วโยมก็บอกว่าได้ค่ะพระอาจารย์เดี๋ยวหนูจะนำปัจจัยกฐินของหลวงพ่อธัมมชโยครบรอบ 80 ปีของท่านไปร่วมกับวัดท่านด้วยค่ะ ท่านก็ปลื้มปิติใจค่ะ เนี่ยแหละค่ะเรียกได้ว่าเราได้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาร่วมกันค่ะ
แต่การที่เราได้ลงทำหน้าที่จึงทำให้เราได้รู้เลยว่าวัดนี้กฐินตกนะยังไม่มีเจ้าภาพกฐินนะถ้าเรามีกำลังเราก็มาช่วยท่านเหมือนวัดเนินมหาดแห่งนี้ก็ไม่มีประธานกฐินภรรยาก็ได้มาทำหน้าที่ติดต่อประสานงานเนื่องจากครอบครัวเราก็เป็นเจ้าภาพองค์พระประธานอยู่แล้วก็เลยรับเป็นประธานกฐินในปีนี้ด้วยแล้วก็ได้เป็นตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ในการมาทอดผ้ากฐิน 30,000 วัดทั่วไทย
พอดีวันนั้นมาติดต่อประสานงานเรื่องกฐิน 30,000 วัดก็ถามท่านว่าพระอาจารย์คะวัดพระอาจารย์มีประธานกฐินหรือยังคะท่านบอกว่าโยมยังไม่มีเลยโยมช่วยหาหน่อยหาประธานกฐินให้ก่อน <laughs> ท่านบอกงี้ค่ะก็เลยนึกใครไม่ออกนึกถึงที่บ้านนึกถึงแม่ค่ะแม่ก็บอกว่าโอเคแม่รับเป็นประธานกฐินให้เราก็บอกว่าพระอาจารย์คะมีประธานกฐิน ให้แล้วนะคะคือคุณแม่เองค่ะแล้วก็คุณแม่ที่บ้านนะคุณแม่น้ำอุ่นกล่อมเมฆรับเป็นประธานใหญ่ให้ในครั้งนี้แล้วก็กับคณะญาติพี่น้องกันค่ะเรานะคะไม่ได้เป็นประธานเพียงอย่างเดียวต้องเป็นต้นบุญต้นแบบในการจัดเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นผ้าไตรอัฐบริขารแม้กระทั่งไทยธรรมข้าวปลาอาหารแล้วก็การจัดวางพิธีกรรมพิธีกรอีกค่ะเราทำทุกขั้นตอนเลยค่ะบุญเล็กบุญน้อยเราไม่เกี่ยงเราทำทุกหน้าที่เราต้องสร้างศรัทธาให้ชาวบ้านเขาได้เห็นว่าเราต้องเป็นต้นบุญต้นแบบจริงๆถึงแม้เราจะเป็นประธานใหญ่แต่เราไม่เกี่ยงเลยค่ะเราไม่เกี่ยงอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆเราเก็บรายละเอียดหมดเลยค่ะเขาเห็นเขาเกิดความศรัทธาเขาก็มาขอร่วมบุญด้วยเป็นประธานร่วมด้วยคนละ 100,000 100,000 ซึ่งวันนี้ยอดปัจจัยก็ได้เกือบ2 ล้านบาทค่ะที่วัดเนินมหาขอน้อมถวายบุญนี้ให้กับหลวงพ่อธัมมชโยด้วยนะคะ
หลวงพ่อธัมมชโยมีแต่ให้กับให้ทุกอย่างท่านไม่เคยที่ว่าช่วยเหลือไม่ใช่เฉพาะจุดเดียวพูดง่ายๆทั้งประเทศเลยทุกจังหวัดพระนี้จะได้อานิสงส์จากจำพรรษาแล้วก็อานิสงส์จากได้รับกฐินมันเป็นประโยชน์ได้ทนุบำรุงในพุทธศาสนาสิ่งก่อสร้างแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าจากหลวงพ่อและจากลูกศิษย์ลูกหาที่นำมาสิ่งก่อสร้างที่พังไปจะเป็นการบูรณะอย่างวัดเนินมหายังก่อสร้างขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้มาสมทบขึ้นมามันก็ได้เพิ่มขึ้นมาที่แต่ว่าเรายังขาดเหลือแต่ละอย่างแต่ละอย่างในพุทธศาสนา ในนามของคณะสงฆ์ที่ได้รับอนุเคราะห์จากหลวงพ่อธัมมชโยขอให้หลวงพ่อจงมีอายุยืนนานอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยบุญกุศลที่หลวงพ่อมีแต่ให้แต่ให้จงเป็นบุญหนุนนำในทางพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปสิ่งที่บุญเป็นกุศลเป็นพลังหนุนบุญให้หลวงพ่อพ้นภัยมารทุกสิ่งทุกอย่างเลยสาธุ